ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็น้อม เรื่องราวของชีวิต ก็มีโอกาส ได้เห็นความเป็นไป ของสังคมที่ ได้เจอธรรมชาติ ฉับพลันทันด่วน บ้างแล้วก็มีโอกาสได้น้อมสิ่งที่ นะเจ็บป่วย นะกันมากมาย ก็จึงได้น้อมสิ่งที่ เป็นจริงของชีวิต ก็มีทั้งกายและใจ ถ้าหากว่าเราน้อม ความสำคัญ ที่เราจะต้องทำการซ่อมบำรุง ร่างกายก็ดีจิตใจก็ดี ทั้งสองส่วน สอง รูปนามอย่างนี้ก็ต้อง มีการพัฒนาหรือรักษาคู่กัน แต่ส่วนการซ่อมแซม ที่จะเติม ให้เต็มนั้น ทางร่างกาย เพียงแค่ประคับประคอง ในการดำรงชีพ เป็นไปตามวาระ ที่เราไม่สามารถกำหนด กฎเกณฑ์ ตามความประสงค์ของเราได้ แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่า นะหมายถึงว่าที่ยิ่งกว่าที่จะต้องรักษาและก็ซ่อมแซมให้เจริญยิ่งขึ้นทนุถนอมให้แข็งแกร่ง ก็เป็นเรื่องทางใจ นะที่ยอมรับความจริงในชีวิต จิตใจนั้น นะช่างอ่อนแอ หวั่นไหวง่าย นะตั้งแต่เยาว์วัยเราก็เห็นกันทั่วไป แต่เมื่อมีการฝึกมีการพัฒนาให้จิตใจของตน เข้าใจถึงชีวิตไม่เที่ยงกัน นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ชีวิต เหมือนทางผ่านก็คือร่างกาย แต่ส่วนจิตใจนั้น ไม่สูญไปนะก็ยังมี ภพชาติของการเวียนว่ายตายเกิด จากภพหนึ่งก็ไปสู่ภพหนึ่ง นะจากการที่เราได้เป็นมนุษย์เป็นสัตว์ มีรูปร่างกาย แล้วอาจจะไปเกิดใหม่ไม่มีรูปร่างกาย นะก็ ต้องยอมรับสิ่งที่ จะต้องแก้ไขจะต้องซ่อมแซมให้เจริญยิ่งขึ้นให้แข็งแรง ก็ต้องน้อมสิ่งที่สำคัญคู่กันไปด้วย ไม่ใช่เราอาศัยร่างกายทนุถนอมร่างกายของเรา เพื่อจะให้ร่างกายนั้น นะยืนยาวแข็งแรง นะเป็นอมตะถาวรนั้น ไม่สามารถที่จะ กระทำได้ แต่สิ่งที่เราจะให้จิตใจมั่นคงแข็งแกร่งนั้น เราเห็นสามารถที่จะทำกันได้ เนื่องจากเรามีโอกาสเรียนรู้สิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริง ตามพระธรรมคำสอน นะก็จึงสามารถ นำใจของเรา นะให้เปลี่ยนแปลงจากความอ่อนแอไปสู่ความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น นะแต่ถ้าหากร่างกาย นะ ก็ดูแลได้สั้นๆไม่นาน นะ ร่างกายเป็นเครื่องอาศัย ที่มีวิญญาณครอง นะทำให้เราสามารถพัฒนาจิตใจของเราให้ แข็งแกร่ง นะ เบิกบาน ไม่เศร้าหมองกับสิ่งที่เรามีร่างกาย และมีชีวิต นะสะดวกสบาย ก็ดีทำให้เกิดความหลง ยามที่เราใช้ชีวิตทางกาย ยามขาดตกบกพร่อง ทุกข์ยากขาดแคลน ก็ทำให้จิตใจของเรา เกิดความเศร้าหมอง ก็เกิดความเบื่อหน่าย นะ สิ่งที่เราเห็นประสบการณ์ นะผลที่เรามีร่างกายก็เอาไว้เป็นโรงเรียน ในการที่จะพัฒนาใจของเรา นะโรงเรียนก็ต้องรักษาโรงเรียน นะต้องให้อากาศให้อาหาร ให้สิ่งที่พอเพียงนะ ให้การพักผ่อน ซึ่งจะประกอบไปด้วยปัจจัยสี่ทางกาย แต่จิตใจนั้น นะจะรวบรวมจะเป็นไปโดยธรรมชาติ ทุกขณะทุกวาระที่เราสามารถ พิจารณาให้ใจของเรา นะมั่นคงยิ่งขึ้น ทุกสภาพ นะไม่ได้หมายถึงจะต้อง ประกอบไปด้วยปัจจัยสี่ แต่การฝึก และมีความเพียรนนั้น นะอยู่กับการที่เราใช้ร่างกายของเรา ยืนเดินนั่งนอน นะเราจะเห็นร่างกายต้องมีองค์ประกอบก็คือการยืน การเดิน การนอนการนั่ง นั่นไม่มีอะไรที่ แตกต่าง จากนี้ไปนะ เพราะฉะนั้นร่างกาย ที่เราต้องอาศัยก็ดูแลรูปแบบ ของกายภาพ แล้วก็ให้สิ่งที่เป็นธรรมชาติทางร่างกาย เพียงแค่อากาศอาหาร นะสิ่งที่ประคับประคอง นะร่างกายให้มีสภาพคล่องตัว ก็ต้องสร้างสิ่งที่ เคลื่อนไหวต่างๆก็คือกล้ามเนื้อบ้าง และสิ่งที่เป็นการรับรู้ต่างๆรับรู้ทางตาทางจมูกทางปากทางหูทางผิวสัมผัส นะเพราะฉะนั้น ดูแลเพียงแค่ สิ่งที่เป็นรูปร่างกายเพียงเท่านี้ นะแล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นการหมุนเวียนภายนอกภายใน นะสำคัญเหมือนกันแต่ไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาได้ ธาตุสี่ร่างกายของเรา นะรวมตัวกันแล้วก็มีวิญญาณครองนั้น ทำให้เกิดการรับรู้ต่างๆรับรู้ทางตา นะ แต่เมื่อรับรู้แล้วทางตาก็ปรุงแต่งเข้าไปที่ใจ นะจมูกลิ้นสัมผัสต่างๆนั้น นะเพียงแค่ พัฒนาใจ ของเราเพื่อเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอนก็คือความจริง เพื่อจะคลายการยึดมั่นถือมั่น นะเมื่อเราจะเห็นอย่างไรว่าใจของเราคลายการยึดมั่นถือมั่น แล้วก็เปลี่ยนแปลง จิตใจเนี่ยมันเหมือนต้องมีการพัฒนาก็คือการซ่อมบำรุงรักษา นะพัฒนาอย่างไรให้จิตใจของตน เดินทางไปสู่สัมมาทิฏฐิ ให้เกิดความเบิกบานนะ ใจเบิกบานไม่ต้องให้ มีบุคคลภายนอก มาแสดงหรือมารับรู้ความเบิกบาน แต่ใจที่เบิกบานก็คือสิ่งที่กล้าหาญ ที่จะดำรงชีพด้วยความสุจริต นะกำกับการใช้ร่างกายของเรา ให้ไปทำหน้าที่โดยชอบ โดยสุจริต นะสิ่งนี้เป็นเรื่องที่เราได้เห็นการสั่งสมทางใจ เพื่อจะให้ใจของตนนั้น มั่นคง นะเพราะฉะนั้นใช้ชีวิต ตั้งแต่เกิดจนแก่จนเจ็บจนตาย ก็ต้องมีประโยชน์ ที่สุด หรือมากที่สุดของการมีชีวิตมีร่างกายของเรา การที่เราเรียนรู้พระธรรมคำสอน นะทำให้เราได้เห็นว่าคุณประโยชน์ ที่เราต้องใช้ร่างกายของตน ประกอบกิจกรรมนะในกระแสหน้าที่ นะสิ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงทางใจ ไปสู่ความมั่นคงความเบิกบาน นะอยู่ในการเห็นสภาวะ ที่ไม่เที่ยงทางกาย แม้กระทั่งจิตใจของตนก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เป็นไปในทางกุศลขึ้นหรืออกุศลขึ้น นะจึงจะจำเป็นที่จะต้องประคับประคองรักษาให้ จิตใจของตนนั้น นะเกาะไปด้วยกุศล เกาะไปด้วย การกระทำให้มี เปลี่ยนแปลงยิ่งขึ้นในทางดี ถ้าในทางร้ายเราก็จะเห็นว่าจิตใจ เปลี่ยนแปลงไปในทางตกต่ำ นะมีแต่ความเศร้าหมอง มีแต่สิ่งที่ปรุงแต่งภายนอก <coughs> ถ้าใจของเรานะมีสภาพเศร้าหมอง นั่นหมายถึงเราไม่ได้บำรุงไม่ได้ซ่อมแซม จิตใจให้เกิดความมั่นคง นะให้เกิดความเบิกบานในปัจจุบันกาล ชีวิตทุกคนนั้น นะประกอบไปด้วยร่างกายและจิตใจ ทำไมร่างกายของเรา เชื่อเหลือเกินทุกคนก็รักร่างกายของตน แต่การที่เราทนุถนอมร่างกายไม่ได้ถนอมจิตใจไม่ได้บำรุงจิตใจ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในการเห็นความเศร้าหมอง ในบั้นปลายของชีวิต ความจริงแต่จะเทียบถึงความเศร้าหมองก็ต้องน้อมถึงการใช้ชีวิตเบื้องต้น นะไปสู่ท่ามกลาง นะแต่เนื่องจาก ผู้พูดเองก็เป็นผู้สูงวัย ก็ใช้ชีวิตบั้นปลาย ก็จึงได้มีโอกาสน้อมการที่จะทนุถนอมจิตใจ ตนเอง ทนุถนอมร่างกายตนเองนั้น จะต้องสร้าง ที่พึ่งให้ตน ในการดูแลตนเองให้คิดให้กระทำให้ถูกต้อง <coughs> แต่สิ่งที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่ จึงได้มีโอกาส ได้น้อมสัจธรรมเข้ามาหาตนเอง ว่าชีวิตทั้งหลายไม่เที่ยงแล้ว ใจของเรา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ถ้าหากว่าเราระหว่างฝึกอบรมตน ก็จะเทียบเคียง วิธีการในการประคับประคองให้จิตใจของตนเข้มแข็ง ก็คือรักษาความสงบ โดยการภาวนาบ้าง โดยการระลึกบ้าง นั่นเองหมายถึงเราได้เห็นธรรมชาติแห่งความเปลี่ยนแปลงทางใจ เนื่องจากเราบำรุงรักษาใจของตน นะในหลักเกณฑ์ตามพระธรรมคำสอน ก็ในเรื่องทานศีลสมาธิปัญญา สิ่งที่เราได้คุ้นเคยกันในอดีต ที่ได้มีโอกาสฝึกอบรมตนเองนั้น ก็จะคู่กันอยู่สองสิ่งด้วยกัน ก็คือการสร้างทานการรักษาศีล นะแล้วก็มีบางครั้งเราก็มีการภาวนาให้เกิดความสงบ นะทางกายบ้างทางใจของตนบ้าง นั่นหมายถึงการสั่งสมนะการสร้างความเพียร แต่สิ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเลยในเรื่องการเสื่อมลงก็คือร่างกาย ไม่ใช่หมายถึงจิตใจที่เสื่อมตาม เพราะเหตุจากเรา ได้ทำการเรียนรู้เรื่อง ทานเรื่องศีล เรื่องสมาธิ <coughs> ก็ทำให้ น้อมถึง คำว่าสติปัญญาไปด้วย การที่เราพิจารณาร่างกายไม่เที่ยงอย่างนี้ ทำให้จิตใจของเราเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเบิกบานอย่างไร ในเมื่อเราเรียนรู้ร่างกายไม่เที่ยงแล้ว จิตใจของเราก็เกิดความสลดสังเวช นะสังเวชก็คือการปรับการยอมรับ การที่เห็นชีวิตไม่เที่ยงยึดมั่นไม่ได้ ก็ทำให้ใจของเรา ตรงข้ามกับความเสื่อมของร่างกาย ซึ่งเราต้องทะนุบำรุงรักษา นะด้วยเหตุปัจจัยภายนอก ให้อาหารนะให้การพักผ่อน นะให้สิ่งที่ นะประคับประคองการหมุนเวียนภายในร่างกายทำงาน ให้เกิดความพอดี นะถ้าหากว่าเราไม่มีโอกาสเรียนรู้เรื่องพระธรรมคำสอน เราก็จะปรุงแต่งได้ง่ายมีจิตใจที่ แก้ไข แล้วก็เวทนาทางใจ เป็นทุกข์ทางใจบีบคั้น ทำให้ จิตใจหดหู่ได้ไม่เบิกบานได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นจึงจะอยากจะให้ พุทธบริษัทสี่ทั้งหลายนั้น ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องการดูแลร่างกาย ได้แค่ไหน นะดูแลจิตใจพัฒนาใจควรจะทำอย่างไร แต่สำหรับแนวทางพุทธบริษัทสี่ก็จะใช้หลัก การนำใจนำหน้า การสร้างทานก็สร้างใจนำหน้าการรักษาศีล ก็จะต้องประกอบไปด้วยการมีสติ ระลึกระมัดระวังประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะและระมัดระวังสิ่งที่เรา เราคิดเราพูดเราก็ทำ เมื่อเราระวังเนี่ยเป็นฐานแรกๆของการฝึก ฝึกสติ ให้เข้าถึงจิตถึงใจ อาการของใจที่เกิดนั้น เราได้ฝึกจนกระทั่ง มีสภาพรู้จักหรือไม่ บางทีเรารู้แค่ความรู้สึกนะความคิดอารมณ์ที่หมุนเวียน เป็นไปด้วยความโกรธ นะความหงุดหงิด นะก็ดีที่เห็นกันง่ายๆนะความโลภก็เห็นง่ายเหมือนกัน แต่หลงเนี่ยเห็นยาก ความหลงเห็นยากเพราะว่า ถ้าหากเราไม่ได้มีการอบรมจิตใจ ด้วยการฝึกสติ ความหลงหลงไปทั้งกระแสโลกตัวหยาบก็หลงกัน นะหลงไปถึงกระแสสิ่งที่เป็นกระแสธรรมก็หลงกัน นะหลงทั้งความยึดดียึดไม่ดี ปรุงแต่งก็หลงง่าย เพราะฉะนั้นจึงได้มีโอกาส มาสอนตัวเรากัน นะเราควรจะให้ทำการบำรุงรักษาร่างกายพอสมควร ตามเหตุ นะเพราะเวลาของร่างกายมีจำกัด แต่จิตใจของเราไม่สามารถ นะที่จะ ทำให้หมดสิ้นไปได้ จากร่างกายที่หมดไปแล้ว ก็ยังคงอยู่ยังเป็นไป ยังไปสู่จุติใหม่ๆของภพนะที่เป็นรูปภพก็ดี ที่เป็นอรูปภพก็ดี เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทสี่ ก็มีความจำเป็นและสำคัญที่จะต้องมาเรียนรู้กัน ว่าภพชาติหรือร่างกายนั้นหมุนเวียนไปตามกาลเวลา เราเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์ตัวผู้ตัวเมีย สัตว์ที่เป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยนี่มากมายนะวนเวียนกัน ตามชะตากรรมของร่างกายนั้น ที่มีจิตใจไปร่วม และไปจุติร่วมกันนั่นเอง นะมีเรื่อง พอสมควรกับเวลานะก็ ขออำนาจ คุณของพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ